5 ประโยชน์ดีๆ ของลูกพลับที่ผู้สูงวัยห้ามพลาด คุณรู้ไหม ผลไม้หวานละมุน และสีสันสดใสอย่างลูกพลับ ไม่ได้มีดีแค่รสชาติ แต่ยังเป็นขุมทรัพย์ด้านสุขภาพที่หลายคนอาจมองข้ามโดยไม่รู้ตัวโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการเสริมสุขภาพให้แข็งแรงอยากรู้ไหมว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ลูกพลับเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และลดความเสี่ยงโรคร้ายแรงอีกทั้งยังช่วยบำรุงหัวใจ ให้การไหลเวียนโลหิตทำงานได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเพียงผลไม้ลูกเล็กนี้ ยังซ่อนสุขภาพอันยิ่งใหญ่ไว้อีกมาก อยากลดอาการท้องผูกลูกพลับมีไฟเบอร์สูงที่ช่วยย่อยอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพแถมยังลดคอเลสเตอรอลในเลือดเหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการดูแลระบบการย่อย และสุขภาพโดยรวมให้สมดุลอยู่เสมอ สารเบต้าแคโรทีนในลูกพลับ ช่วยบำรุงสายตาให้ชัดเจนสดใสไม่พร่ามัวอีกทั้งแร่ธาตุในผลไม้นี้ ยังช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนบอกเลยว่าคนสูงวัยต้องหลงรัก